ชาวราศีพิจิกครับกับดวงความรักนะฮะความใคร่แล้วก็ครอบครัวในช่วงเดือนมีนานะครับ มาดูครับเรื่องเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ เป็นช่วงเดือนที่ คุณต้องใช้เงินนะครับในการซื้อของที่อยากได้มานานแล้วก็ซื้อให้กับคนในครอบครัวหรือซื้อเป็นกองกลางนะฮะให้กับคนในครอบครัวนะครับ อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ หรือข้าวของเครื่องใช้อะไรที่มันจำเป็นนะครับเรียกว่าเป็นช่วงการใช้เงินพอสมควรเลยนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับอันนี้บอกใน กรณีนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูคนโสดตามมาที่หลังนะฮะแต่บอกว่าคนที่มีครอบครัวครับช่วงเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขนะครับ มันมีอะไรให้ทำได้หลากหลายอย่างถ้ามีเรื่องเดือดร้อนคนในครอบครัวพอช่วยเหลือได้ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอาจจะได้ไปเที่ยวนะครับหรือมีกิจกรรมอะไรสำคัญสำคัญร่วมกันมีการรวมญาติมีการพบเจอนะครับคนที่ไม่ได้เจอกันมานานเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับแต่ถ้ากับครอบครัวนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะฮะอย่างที่บอกว่าเรื่องแรกคือเรื่องของเงินทองนะฮะเรื่องที่สองระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะอันนี้ต้อง เตือนนะครับมันจะมีเหตุไม่เราก็ใครนะฮะในครอบครัวป่วยไข้ไม่สบายครับฉะนั้นเตือนเตือนแต่ละท่านให้ดูสุขภาพร่างกาย เป็นพิเศษด้วยนะครับจะใช้ร่างกายเยอะอาจจะนอนดึกทำงานหนักหรือว่ามีเรื่องแบบสภาพภูมิอากาศนะครับทำให้ป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าโรคประจำตัวนะฮะฉะนั้นต้อง safe safe หน่อยเพราะว่า มันจะกระทบนะครับคนรอบข้างด้วยนะครับบางทีป่วยไม่สบายเป็นวงเป็นหวัดนะครับมันก็จะติดเชื้อก็ได้ง่ายนะครับฉะนั้นดูแลเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยข้อดีอีกอย่างครับของคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ คือ คุณจะมีความสุขเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับ จะทำให้คุณมีความสุขมีความรู้สึกดีๆเป็นพิเศษอ่าฉะนั้นช่วงนี้ ก็ต้องบอกว่า เราจะมีความภูมิใจนะครับในเรื่องครอบครัว เรื่องของ แฟนเรื่องของลูกนะครับหรือว่าบุปการีนะครับนี่คุณจะมีความสุขบางประการที่ทำที่เขาอาจจะทำให้เรา มีความสุขอีกแบบหนึ่งเขาอาจจะ ทำอะไรแล้วเขาประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเราก็รู้สึกแหมเราเห็นด้วยเราก็ชื่นใจปลื้มใจนะฮะนี่ครับคือสิ่งที่จะเจอนะฮะคนในบ้านจะมีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างทำให้เราปลื้มใจด้วยนะฮะ ประการต่อมาครับนี่สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนปกติฮะแต่ว่ายังไม่ได้ถึงกับครอบครัวนะครับ ดาวความรักนะครับในช่วงขวบเดือนนี้เป็นเดือนที่จะดูยุ่งๆในเรื่องของการงานระหว่างกันทั้งคู่ก็กลายเป็นว่าจะ เจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนนิดนึง แล้วไอ้ประการครับต้องระวังคือมันจะมีเรื่องเข้าใจผิดนะครับ ระวังนิดนึงคือมีเรื่องเข้าใจผิดมีเรื่องอาจจะเข้าใจถูกกันนะฮะเพียงแต่ว่ามันจะมีประเด็นที่ทำให้อารมณ์หงุดหงิดเล็กน้อยนะครับพยายามอย่าถือสาความกันนะฮะช่วงเดือนนี้มันจะมีเหตุปัจจัย ให้ อารมณ์หงุดหงิดบางอย่างระหว่างกันเป็นระยะบ้างแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แล้วก็ถ้ามีปัญหายังพอช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างกันได้ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจหรือทุกข์กังวลใจ เดี๋ยวก็จะมีตัวช่วยและมีทางออกระหว่างกันและกันนะครับแปลว่า อาจจะต้องมีความอารมณ์หงุดหงิดหรือว่ามีเรื่องของความห่วงกังวลก็ได้นะฮะ ในช่วงขวบเดือนนี้เป็นพิเศษ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเคลียร์ แล้วแก้ปัญหาต่างๆนานาได้ในท้ายที่สุดนะครับ ก็ให้สบายใจได้ว่าเอออาจจะมีประเด็นอะไรเล็กน้อยหรือต่างคนต่างยุ่งๆระหว่างกัน หรือต่างคนต่างไปล่วงรู้อะไรกันนะครับ ก็ทำให้ไม่สบายใจนะฮะแต่เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการกับปัญหาได้นะครับก็ให้สบายใจจุดนี้ได้จุดนี้ได้ว่า ถ้ามีปัญหา ปัญญามีแก้ปัญหาได้ตอนจบหรือท้ายที่สุดนะครับโอเคนะฮะมันก็มีบ้างนะฮะชีวิตคู่บางเดือนแหม happy ดีนะฮะเป็นระยะก็ดี แต่บางเดือนอาจจะมีประเด็นเล็กๆน้อยๆให้ ต้องคาใจกันบ้างก็เดี๋ยวก็มาเคลียร์นะฮะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพยายามเอาใจใส่นะครับใน ชีวิตคู่หรือว่าเรื่องแฟนเราเป็นพิเศษหน่อยนะครับถ้ามีอะไรก็ให้อภัยเยอะๆนะฮะเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องจุกจิกแต่ถ้ามันจุกจิกหลายเรื่องบางทีเราจะคิดมากแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจนะครับเพราะฉะนั้นพยายามให้อภัยเยอะๆยืดหยุ่นอารมณ์เยอะๆนะครับ พอดูต่างคนต่างยุ่งๆแล้วมีภารกิจอะไรค่อนข้างเยอะ เขาอาจจะหลุดหลงลืมนะฮะเรื่องสำคัญสำคัญอะไรกับเราไปบ้างเราก็อย่าถือสาความนะครับโอเคนะผมว่าลึกๆเอาแค่ลึกๆอ่ะเรารู้ได้ว่าเออเขายัง happy เขายังมีความสุขหรือก็ยังรักเราอยู่มันก็โอเคนะฮะเพียงแต่ว่าการกระทำก็อาจจะดูยุ่งๆเครียดๆกับงานหรืออะไรก็ตามเลยทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะฮะหรือไม่พอใจนะครับฉะนั้นอย่าคิดมากนะหลักๆเลยนะครับมันจะมีอารมณ์ความคิดมาก นะครับในการที่ ทำนู่นทำนี่แล้วก็รู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ได้ใจนะครับ ทีนี้ฮะมาดูต่อนะครับชาวราศีพิจิกนะฮะ มุมดาวอีกอย่างคือถ้าใครที่โสดนะครับมันก็มีโอกาสที่จะมีคู่หรือว่ามีคนเข้ามา มีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าโสดเนี่ยต้องระมัดระวังสแกนดีๆฮะระวังจะไปเจอคนที่เขามีคู่หรือว่าแอบมีอยู่นะครับฉะนั้นคุณก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับคุยทั่วไปได้แต่อย่าเพิ่งรีบลงหลักปักฐานอย่าเพิ่งรีบรู้สึกว่านี่คือแฟนของเรานะครับอย่าเพิ่งรีบเร่งนะฮะ จังหวะยังไม่ได้นะครับก็อดทนรอนิดนึงไม่ใช่ว่าจะต้องให้เลิกหรือว่าให้มีปัญหานะครับไม่ครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ถ้ามันมีอะไรที่ไม่ค่อยได้อย่างใจคือเรื่องปกตินะโอเคนะครับประการต่อมาครับอันนี้คือจุดเด่นนะฮะของคนราศีพิจิกครับดวงโดยรวมของความรักหรือแฟนนะฮะ มันมีเหตุให้ ระวังอย่างที่บอกคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่อนข้างสูงขึ้น แต่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมันเป็นช่วงที่ดวงความรักเสริมแก่และกันนะครับนี่เมื่อรักเสริมกันและกัน เขาก็สามารถช่วยบางเรื่องกับเราได้หรือถ้าเรามีปัญหาเขาก็สามารถช่วยเราได้และเราก็สามารถช่วยเหลือเขาได้นึกออกไหมฮะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าช่วงขวบเดือนเนี้ยถ้ามุมของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะก็โอเคครับอาจจะมีประเด็นเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ามีครอบครัวแล้วนะครับก็ต้องระวังเรื่องเงินจะมีปัญหาการจุกจิกแต่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามเดี๋ยวจะมีวิธีเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้ใครที่โสดจะมีคนดีๆเข้ามานะฮะก็ถือว่ามีความสุขส่วนนี้ด้วยนะครับฉะนั้นหลักๆเลยระวังการเข้าใจผิด พยายามยืดหยุ่นอารมณ์ด้วยระหว่างตอนที่อยู่ด้วยกันมากๆให้อภัยเขาเยอะๆแล้วก็ดูแลใจใส่นะครับตามสมควรของเรานะครับนี่คือหน้าที่เราทำได้ดีที่สุดนะฮะ แล้วก็อย่าไปชวนทะเลาะนะครับเพราะว่าถ้าทะเลาะมันจะบานปลายได้นะฮะแต่ข้อดีคือเขาสามารถช่วยเหลือเรื่องต่างๆนานาที่เราต้องการได้นะครับในท้ายสุดและถ้ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเดี๋ยวจะมีวิธีเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้ทั้งหมดนี่คือจุดเด่นครับคือถ้ามีประเด็นหรือมีอะไรก็ตามเคลียร์แก้ปัญหาได้ทั้งหมดครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้ ทุกๆบ้านนะครับสวัสดีครับ